ทุกคนดูตัวเลขตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด สิบ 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 เนี่ยสูงสุด สิบ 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 เนี่ยสูงสุด ขอให้มันอยู่ช่วงบนๆเข้าไว้นะครับ แล้วทุกคนช่วยเอ่อว้าว ช่วยบอกผมทีว่าว้าวหรือไม่ว้าวนะครับ พอดีผมตื่นเต้นกับมันมากเลย ทำ quest สิบเจ็ด วันอ่ะ กว่าจะสุ่มมันได้ไง เราก็อยากได้วิ่งเร็วๆเหมือนกัน
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？
เป็นไงมั่งอ่ะ <laughs> กูร้องไห้ก่อนได้ไหม
どうしてギルモン好きなとこ行け
เจ็ดเหรอ เจ็ด
どうしてギルモン好きなとこ行けないの？